ครับสวัสดีครับผมพี่น้องผมครับมื้อนี้เฮากับ มาอยู่กับพวกเฮาชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินแหละครับผม มื้อนี้ก็มากับจานเตี้ยแหละครับผมจานเตี้ย โอเคครับ ใส่อาวุธเอาอาวุธทั้งหมดนี่ก็มาครับโนลูครับโนลูจอมโบกับสมแบครับผม ตัว เสด็จมากับอาจารย์เพิ่นปิดไปแล้วครับเมื่อวานนี้ ตัวนี้ก็เปิดแบงค์คือเก่าแล้วครับผมสมแบนะครับผมนกฝึกนะครับ ไม้ก็เป็นนี่นะครับเป็นป่ายาง ฟังท่านี้ก็เป็นทงไฮทงหน้าครับผม แดดเนี่ยแหละก็สวยเนี่ยแหละประมาณสามโมงเช้านะครับผม จะเอาสมนี่ครับจะเอาไอ้ ให้พี่น้องเขาเบิ่งอ่ะ จะเอาสมแบใส่แถวนี้นะครับผม ส่วนโนลู่นี่ก็ใส่จะใส่ฟังทั้งนี้ใส่ในป่ายาง โอเคครับผมพี่น้อง กลับไปลุ้นกันนะครับว่าจะหมานหรือไม่หมานนะครับผมแต่ว่านกป่าก็หลายครับ ไล่ คู่ไล่ขันกันเรื่องถึงถือนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวไปชมคลิปกันเลยครับผมพี่น้องว่าระหว่างเจ้าโนลูกับเจ้าสมแบตัวนี้จะจัดก่อนกันนะครับผม โอเคครับไปติดตามกันเลยครับผม ครับผมพี่น้อง เจ้าสมแบจัดแล้วครับ สมแบขึ้นแน่นอนครับจัดก่อนโนลูเลยพี่น้องเลย เดี๋ยวไปชมตัวเฉลยสวยๆนั่นกันครับ ไอ้เจ้าสมแบนี่บ่ได้ตั้งกล้องนะครับพี่น้อง กล้องมันไปตั้งอยู่กับเจ้าโนลูครับ แต่สมแบ โชว์สเต็ปความหมันให้เบิ่งก่อน เจ้าโนลูยัง ยังเถียงกันอยู่ครับยังพันลง สมแบจัดก่อนครับผมพี่น้อง นี่ เดี๋ยวไปชมตัวเฉลยกันครับ นี่ครับสภาพไม้ก็ได้ โอ้มามากกยางหน่อยนะครับผม มากกยางหน่อยกับ บินเข้ามาต้นนี้ กลับไปกลับมาอยู่หลายเที่ยวครับพี่น้อง ผมก็ลุ้นอยู่ตรงโดนครับ แบะ นี่ครับจะสมแบะ
แต่ละ หมุนเข้าป่าอยู่แล้ว
นี่ นี่เห็นตานี่หอยต้องแรงอยู่ เราพี่น้องรอชมตัวเฉลยกันครับ เอาดึงเข้ามา สาวมาอาจารย์เตี้ย มาแล้วครับมาแล้วครับ เฉลย
มันไปไหน
มือนี้เขาก็มาครับขึ้นมาอาจารย์ท่องจันทร์นะครับผม
เกือบเต็มคอครับ
ถือเจ้านิ้วถือสามนิ้ว นี่ นี่ครับเฉลยครับ สวยๆนะครับ ตัวนี้จะเป็นเสียงกลางนะครับ
ตีกันตัวน่ะ
<laughs> ขนกองเอเลี่ยเลยครับผม บรูว่าขนนกตองหรือขนนกปลา นี่คัดเฉลยเสียงกลางนะครับอู้ตัวใหญ่ตัวอ้วนเป็นตลาดแสบอยู่ครับพี่น้อง นี่ครับจะสมแบะโอ้ ขนไผ่นอกพี่น้องเอ้ย มันขนนกตอข <laughs> นนก บัวตอเนาะบาดนี้คือเป็นคือคักคือเนี่ยแถวนี้ เอาสมแบะเอา ลูกไส้พอ จัดเร็ว ขนนกตัวครับกองเอลี ผมเบิ่งแล้วพี่น้องขนนกตัวครับขนหลังนกผมออกเกือบหมดครับ เอาลงมาสมแบะ นี่ครับจะสมแบะครับก็ยังเป็นนกฝึกอยู่ครับผม ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ ทักเข้ามาหรือโทรเข้ามาถามมึงกันได้เลยครับผมที่เบอร์ศูนย์ เก้า หก แปด หก สี่ สอง หก สาม หกเนาะครับผม เจ้าสมแบะนี่ผมก็จะเปิดแบงอยู่ครับ โอเคครับผมพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ใช้มีเสื้อก่อนเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวต่อไปรุ่นเดี๋ยวโนรูด น้ำกันครับว่าจะมันหรือบ่มันครับผม ขออนุญาตเก็บนกครับ ครับผมพี่น้อง นั่งรอถ่าจานเตีย ปลดคืนนี่ครับ นั่งอยู่เถียงนานี่นะครับ นกก็เก็บมาแล้วพี่น้อง เป็นโนรูครับ เป็นสมแบะอยู่ฟัง โอ้ย นกเป็นตะได้ หลายจุดหลายตัวเลยครับพี่น้องเพราะว่าใส่ไปสองหลักเลยครับ หลักแรกเป็นของไอ้ โนรูของโนรูนี่จะเป็น ริวตันเสียงไงครับ ลงมา ทุกคนแต่น่าเสียดายพี่น้องลงมาแล้วบ่สู้ ลงมามานั่งอยู่ซื่อ สมแบะเลยจัดก่อนซะ ย้อนเสียงครับ โอ้หมานอยู่นกฝึกผมก็ได้ ก็อาจารย์ท่านใดสนใจ นกฝึกนะครับเจ้าสมแบะนี่แหละ ถ้าอยากเอาไปลากต่อก็ จังติดต่อเข้ามานะครับผม เป็นนกเสียงกลางนะครับสองกุกหอยครับ บางเทื่อก็กุกเดียวบางเทื่อก็สองกุกตัวสองกุกหลายกว่าอยู่หรอกครับ เจ้าสมแบะนะครับผม เปิดบ่แพงหรอกครับอาจารย์ ราคามิตรภาพแบ่งกันไปเล่นนะครับ ตอนนี้เราก็จะย้ายไม้แล้วครับผม รอแต่ อาจารย์เตี้ย เก็บขึ้นแล้วครับ มื้อนี้ก็มาครับขึ้นมาอาจารย์ท่องจันทร์ให้เขาแล้วครับผม ใครสนใจขึ้นมันก็ทักไปหาเพิ่นได้นะครับที่ เฟซบุ๊ก ของเพิ่นนะครับผมให้อาจารย์พิมพ์มา ทองจันทร์เชื้อชมนะครับผมมันก็จะขึ้นมาเลยครับก็ทักถามเพิ่นเอา ตัวผมใส่ที่นี่นะก็จะเป็นชุดสิบห้าลักนะครับ ผมมาใส่หลายแต่ผมผมกี่คัน เวลามันถึกนกเนาะผมกี่คันปลด ใส่สิบห้าลักครับพอดีพี่น้องใส่ในกระเทนาก็แล้วแต่ไม้กันละครับผม ถ้าไม้เป็นพื้นที่ เดินใหญ่ๆกว้างๆเขาก็จะ ใส่สองหัวนะครับหัวละสิบห้าก็จะเป็นสามสิบนะครับผม แต่ก็ใส่ในกระแทนี่อันนี้ผมใส่แค่หัวเดียวครับ บางเทื่อผมก็ใส่สิบเอ็ด บางเทื่อก็สิบห้านะครับบ่ต้อง ผมบ่ใส่หลายนะครับ แต่ว่าที่นี่มันก็บ่แนะนำหรอกครับพี่น้องใส่หลายแล้วมันดีที่สุดแล้วลงมามันถือรถมันชั่ว ซ้ำสิมีนกลงมาหาตัวนึงอีกพี่น้องเอ้ย ไปจนเมื่อยจนลอยกันเลยครับผม ทีนี้เนี่ยใส่ไปหลายหลุดเอามันถึงแต่ขาพระทันหอดขี้ดินแห้งดีแห้งครับ แล้วบอจัดเตี่ย เดินทางมาเฮา หิวเข่าวก็หิวนะครับพี่น้อง พระท่านได้กินหอดข้าวเช้าอยู่ครับสามโมงแล้ว สามโมงเช้าเก้านาฬิกาแล้วพี่น้องเอ้ย หิวเข่าวก็หิว กำลังได้นกตัวเดียวนึง โอ้ยเฮ้ยสิจังไดดีจันเตี่ยกลับมากินข้าวก่อนมาเฮา แดดก็ร้อนแล้ว แดดก็ร้อนแล้วพี่น้องหิวข้าวก็หิวสิได้กลับมากิน สันปัตตาหารเช้าซะก่อนดอกพี่น้อง เดี๋ยวรอบบ่าย ก็จังว่ากันอีกนะครับผม เดี๋ยวผมจะเอา คลิปการกินแห้วของเจ้าโนรูให้พี่น้องเบิ่งนะครับผม น่าสำหรับคลิปนี้ผมก็น่าจะเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนดอกตอนบ่ายน่าบางที่มันอาจจะบ่ได้ไปนะครับผม ก็จะลาพี่ลาน้องไปเลยนะครับผม พร้อมกับคลิปแห้วของเจ้าโนรูนะฮะ <laughs> ก็สรุปคลิปแล้วครับผมพี่น้องก็ได้แต้มหนึงแล้วครับ ของเจ้าสมแบนะครับผมนกคึกครับ เจ้าโนรูนี่อาวุธหนักเข้านี่ ก็มีนกปลาลงมาหาครับริวตันเสียงไงตัวนั้นมันลงมาแล้วบ่เขาหาคืนนะครับบ่สู้ครับ โอเคครับผมพี่น้องก็ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ให้พวกเราชาวทีมงานสายเซิงนกเขาใหญ่ต่อดินน้ำในด้วยครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ไว้สวัสดีก่อนเนาะพี่น้องเนาะ ผมก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับจาเตี้ย ครับผมไปชมคลิปเหี่ยวของเจ้าโนลูกันครับ